สวัสดีค่ะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ของบริษัทตัวเองอยู่นะคะ ก็คือว่าได้ลงหนังสือพิมพ์ Leader นะคะ ยักษ์ใหญ่เวอร์สีหน้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับ Forever Young ของเพชรชี่นะคะนี่ มีหัวหน้าตัวเองด้วยคุณก๊อฟนะคะ แล้วก็มีคุณลูกก๊อฟมีพี่เงาะด้วย คิดถึงทุกคนนะคะในบริษัทเดี๋ยวงาน meeting บริษัทเราคงได้เจอกันอีกนะคะ ก็ Fusion Group นะคะ ตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบริษัทนี้นะคะ Innovative Global นะคะ แล้วก็ติด top five แล้วด้วยของประเทศไทยนะคะ กับบริษัทขายตรงที่มาแรงแล้วก็เลอค่าที่สุดตอนนี้ในแวดวงของธุรกิจนะคะ และวันนี้นะคะดิฉันภูมิใจเสนอมากๆเลยค่ะ บริษัทได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ซึ่งถูกใจเพชรปากปลาร้าหน้าเป็นมากๆเลยนะคะขอบอกว่าเอ่อขอนั่งเขาก่อนนะ กูต้าตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ เราจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามี <coughs> ส่วนผสมของ กูต้าไทโอน โคเอนไซม์ คิว เท็น ถูกไหม ผลไม้ต่างๆนานา สารสกัดจากบลูเบอร์รี่นั่นนู่นนี่นะคะ แต่ตัวนี้พิเศษยังไง ฟังดีๆนะคะ วาล่าเนี่ยนะคะ คือสารตั้งต้นของกูต้าและคอลลาเจน สารตั้งต้นนะคะ ของกูต้าและคอลลาเจน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ารวมทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้แล้ว โคเอนไซม์ คิว เท็น กูต้าไทโอน ปลาแซลมอน พืชผักผลไม้ หรือแม้แต่กระทั่งคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก ทุกอย่างจบอยู่ที่นี่กล่องเดียวนะคะ วาล่าหนึ่งกล่องมีทั้งหมด สามสิบ ซอง เดี๋ยวเราดูด้านในนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ packaging เลิศมาก บริษัทดิฉันมันเลิศอย่างนี้ละค่ะ ต้องขอขอบคุณบริษัทด้วยนะคะ ที่สามารถแบบว่า สรรหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากแหล่งผลิตที่เลอค่าแล้วก็ออกมาเป็นวาล่าที่สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าภายใน สอง อาทิตย์ยอดสั่งถล่มทลายนะคะ ตอนนี้นะคะ ขายแทบไม่ทันแล้ว เราสั่งผลิตกันอยู่นะคะ ของจะมาอีกรอบหนึ่งวันจันทร์วันอังคารนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เปิด pre-order แล้วนะคะ สามารถสั่งได้ที่เพชรปากปลาหน้าเป๊ะนะคะ หรือว่าจะสั่งได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของบุคลากรในองค์กรของเราทุกๆคนนะคะ ในบริษัท Innovative Global นะคะ มาเดี๋ยวเพชรจะลองทานดูเลยแล้วกันเนาะ วิธีการทานทานง่ายมากๆนะคะ อย่างนี้นะ แกะซองออกมา เออลืมบอกไปกลิ่นแม่งสะดุ้งมาก ความเข้มข้นไม่ต้องพูดถึงนะคะ หลักหมื่นมิลลิกรัมนะคะ หมื่น up ค่ะ ความพิเศษของมันคือ เมื่อเราเทลงแก้วอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ปกติถ้าเป็นคอลลาเจนที่แบบว่าราคาเกรดไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราไม่ได้ผ่านการกระบวนการที่เลอค่า คนอย่างเงี้ย เกือบห้านาที อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีดูนะคะ โอเคไหมคะ เลิศไหมคะ ถ้าแบบนี้ชอบใช่ไหมคะ จบ ไม่มีตะกอนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ชิมได้เลย อือหือ คุณประโยชน์เต็มๆ ไม่มีตะกอนตกค้าง เลิศที่สุดนะคะ วันนี้ต้องยกให้กับวาล่านะคะ ตอนนี้ขอบอกเลยว่าจะเป็นที่รู้จักภายใน หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนนี้แน่นอนนะคะ วาล่านะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ใครอยากจะทานวาล่าแบบเพชชี่ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาตั้งต้นเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี พี่เพชรหรือว่า เอฟ ซี ของพี่ตองนาตาลีนะคะ inbox เข้ามาเลยค่ะ เราจะขายให้คุณถูกกว่านั้นนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาเปิดตัวสินค้าในบริษัทของตัวเองนะคะ วาล่านะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับการตอบรับจากเพชรชี่นะคะ ช่วยอุดหนุนเขาด้วยนะ เขาจะได้มีเงินแบบว่าซื้อเสื้อผ้าสวยๆมานั่งอัดคลิปให้ทุกคนดู แล้วก็จะได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ inbox มาหาเพชรชี่ถูกกว่านั้นแน่นอนนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากไปด้วยค่ะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากบริษัท Fusion Group นะคะ บริษัทขายตรงรูปแบบใหม่ในวันนี้ที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ใครสนใจอยากร่วมธุรกิจกับพวกเราก็ ไลน์มาได้เลยที่ซุปเปอร์กอฟสี่ห้าหรือว่าจะติดต่อพี่เพชรปาปรานาไปก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาคุยธุรกิจกันว่าธุรกิจของเราเป็นยังไงนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะเขาสวยไหมคะ ถ้าสวยต้องจัดวาระเหมือนเพชรชี่นะคะ บ๊ายบาย
กดไลค์กด repost เข้ามานะคะ แล้วก็บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรคุณถึงอยากทานวาล่านะคะ แจกไปเลยนะคะ สาม รางวัลสำหรับ เอฟ ซี พี่เพชรชี่นะคะ บอกเหตุผลเด็ดๆมานะคะ ว่าทำไมถึงอยากทานวาล่านะคะ ประกาศผล สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ไปแล้วค่ะ